เปิดตัว New Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ใหม่จะโค่นแชมป์ปัจจุบันอย่าง All New Haval H หก Hybrid ได้หรือไม่ Mazda ปลุกกระแสตลาดรถยนต์อเนกประสงค์ เอส ยู วี พร้อมเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจไทยไตรมาสสุดท้ายของปีให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง ล่าสุดได้เปิดตัว เอส ยู วี ใหม่ล่าสุดลงลุยตลาดเมืองไทยอย่าง New Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ กับแนวคิดใหม่ พลังความสุขที่เร้าใจทุกเส้นทาง โดยประกาศชัดพร้อมผงาดขึ้นเป็นผู้นำตลาดรถยนต์อเนกประสงค์ เอส ยู วี ในประเทศไทยก่อนอื่นนั้นทางเราต้องบอกก่อนเลยว่าอาจจะผิดหวังเล็กน้อยสำหรับคนที่รอและคิดว่าจะได้ตัว Facelift ที่เพิ่งเปิดตัวในต่างประเทศ เนื่องจากว่า New Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ใหม่ที่เปิดตัวในไทยนั้นยังใช้โฉมเดิม และน่าจะถูกลากยาวไปอีกไกลพอสมควร โดยการมาในครั้งนี้ได้รับการปรับปรุงและพัฒนาเพิ่มเติมเพื่อให้มีความโดดเด่นยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของเทคโนโลยีที่ใส่มาให้อย่างครบครันตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นการตกแต่งภายในของรถนั้นยังคงความหรูหรา มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว พิถีพิถันในทุกรายละเอียดเสมือนงานทำมือ และให้ผิวสัมผัสอย่างประณีต โดยการคัดสรรเลือกใช้วัสดุเกรดพรีเมียมในทุกจุดสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังสีดำตกแต่งด้วยด้ายสีน้ำตาล และใช้วัสดุตกแต่งภายในแบบเรียววูด และสีน้ำเงินซาตินโครม หรือเบาะนั่งแนปป้าสีแดง Deep Red ตกแต่งด้วยด้ายสีน้ำตาลเข้มในรุ่น สองจุดห้า Turbo เอส พี ที่เพิ่มความหรูหราและสะท้อนไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างของผู้ขับขี่ได้อย่างดีเยี่ยม Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ใหม่มาพร้อมกับระบบควบคุมสมรรถนะการขับขี่อัจฉริยะขั้นสูง จี วี ซี Plus ในทุกรุ่นย่อย ซึ่งเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีภายใต้ Skyactiv Vehicle Dynamic ที่ผสานและควบคุมการทำงานของรถทั้งคันให้ทำงานประสานกันอย่างมีประสิทธิภาพ โดยได้พัฒนาต่อยอดมาจากระบบ จี วี ซี เพื่อให้สามารถควบคุมสมรรถนะในการขับขี่ได้อย่างแม่นยำและสมดุลมากยิ่งขึ้น ทั้งในขณะเข้าโค้ง ขณะอยู่ในโค้ง และขณะออกจากโค้ง หรือแม้กระทั่งในสถานการณ์ฉุกเฉินก็ตาม ช่วยให้ผู้ขับขี่และรถเป็นหนึ่งเดียวกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ และมอบความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารไปตลอดการเดินทางสำหรับ Mazda นั้นถือเป็นหนึ่งเดียวในตลาดที่มีเครื่องยนต์ให้ลูกค้าได้เลือกตามความต้องการและการใช้งานถึง สาม เครื่องยนต์ คือเครื่องยนต์ Skyactiv เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร เครื่องยนต์ Skyactiv Clean Diesel ขนาด สองจุดสอง ลิตร และเครื่องยนต์ Skyactiv เบนซินขนาด สองจุดห้า ลิตรเทอร์โบ โดยมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด สี่ รุ่นย่อยประกอบไปด้วย รุ่น สองจุดศูนย์ เอส ซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้นมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่ นึ่งล้านสามแสนสองหมื่น บาท ส่งมอบความคุ้มค่าคุ้มราคามากที่สุดในคลาส ด้วยเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv G สองจุดศูนย์ ลิตร มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด Skyactiv Drive ที่ได้รับการพัฒนาให้สามารถตอบสนองต่ออัตราเร่งได้อย่างดีเยี่ยม ให้พละกำลังได้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยสิบ นิวตันเมตร พร้อมระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบอิเล็กทรอนิกส์ Direct Injection รองรับน้ำมันเชื้อเพลิง อี แปดสิบห้า และประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้สูงถึง สิบสามจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รุ่น สองจุดศูนย์ เอส พี ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น บาท เสริมภาพลักษณ์ให้โดดเด่นยิ่งขึ้นด้วยล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้ว หลังคาซันรูฟแบบไฟฟ้า มาตรวัดความเร็วแบบดิจิตอล พร้อมหน้าจอแสดงผลแบบสีขนาด เจ็ด นิ้ว ระบบบันทึกตำแหน่งสำหรับเบาะนั่งคนขับ เบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้าปรับด้วยไฟฟ้า มอบสุนทรียภาพการเดินทางด้วยระบบเสียงจากโบสรอบทิศทาง พร้อมลำโพง สิบ ตำแหน่ง ระบบแสดงภาพ สามร้อยหกสิบ องศารอบทิศทาง และเทคโนโลยีความปลอดภัยสุดล้ำ iActive Sense ครบครัน รุ่น เอ็กซ์ ดี อาร์ ราคาจำหน่าย หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาท ในรุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์ Clean Diesel Skyactiv D สองจุดศูนย์ ลิตร มาพร้อมกับระบบเทอร์โบแปรผัน สอง ขั้น ที่สามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำยิ่งกว่าเดิมในทุกรอบความเร็ว ให้พละกำลังได้สูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร พร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัตโนมัติ iActive All-Wheel Drive รวมถึงระบบวาล์วไอเสียแปรผันอัจฉริยะ วี วี ที และรุ่นท็อปสุดอย่าง สองจุดห้า Turbo เอส พี ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่น บาท ตัวรถมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Skyactiv G สองจุดห้า ลิตร Turbo ให้พละกำลังสูงสุด สองร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร พร้อมระบบเทอร์โบแบบ Dynamic Pressure ระบบวาล์วแปรผันอัจฉริยะ Duo เอส วี ที ให้การตอบสนองที่รวดเร็วและแม่นยำ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัตโนมัติ iActive All Wheel Drive ทำงานควบคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด Skyactiv Drive ที่มอบความสนุกในการขับขี่ได้อย่างแท้จริง และนอกจากนั้นทุกรุ่นย่อยของรถยังมาพร้อมกับไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่ในเวลากลางวัน และไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Signature ระบบควบคุมสมรรถนะการขับขี่อัจฉริยะขั้นสูง จี วี ซี Plus กุญแจนิรภัยและสัญญาณเตือนขโมย และระบบล็อกและปลดล็อกประตูอัตโนมัติ สำหรับ Mazda ซี เอ็กซ์ Series นั้น ก่อนหน้านี้ถือว่าเป็นรถยนต์ เอส ยู วี ที่น่าสนใจอย่างมากในประเทศไทย แต่ในปัจจุบันนั้นเมื่อมีคู่แข่งใหม่ๆเกิดขึ้นมา โดยเฉพาะ All New Haval เอช หก Hybrid ที่ถือว่ามาแรงอย่างมาก และถือว่าเป็นคู่แข่งโดยตรงของ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ การที่ Mazda ตัดสินใจลากโฉมเดิมในการทำตลาดต่อไปนั้น ต้องบอกตามตรงว่าอาจจะมีเหนื่อยอย่างแน่นอนเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไง สำหรับการปรับปรุงและลดราคาจำหน่ายในรอบนี้ของ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นั้น จะสามารถดึงดูดลูกค้าได้เพิ่มเติมหรือไม่ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปหน่อยนะครับ